มิมเริ่มเมาแล้วครับพี่น้องนะ นะครับ ข้างใหญ่ๆครับ โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนครับวันนี้ก็มาพอกับผมครับบ่าวพุ่มครับ วันนี้บ่าวพุ่มสิพามาเอามิมครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่หม่องนั้นครับ สิพาไปเบิ่งกันเลยครับผมห้างหมักยางไงเลยครับ นั่นครับ พุ่นนะห้างพี่น้อง มิมห้างหมักยางไงเลย พุ่นนะ พี่ล้นไฟพี่น้อง ขาเบิ่งจะเข้าพี่น้องเป็นแนวไหน กำลังล้นข้างในครับ มิมเริ่มเมาแล้วครับพี่น้องนะ นะครับ ห้างใหญ่ๆครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ไปเบิ่งกันพี่น้องเป็นแนวใด นี่ ตึ๊บ เอาไม้เคี่ยวออกบานพี่น้อง นี่ครับ ตึ๊บ บ่ได้ตายพี่น้องอืม อืม เออ พี่น้องห้ามอย่างใหญ่เลย ปัดออก อ่า ตัว หุ่นพี่น้อง อืม ยังตบแงงพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวถ่าให้มันหล่นเบิดก่อนเด้อพี่น้องค่อยเอาออกอ่า โอ้พี่น้องมันยังตอมอยู่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นเตายากเลย มันจะตอดตาเลยพี่น้อง แต่เวลาเอาแล้วครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ อึ๊บ ลนไฟเหรอพี่น้อง โอ้ อย่ามันตอดพี่น้อง ออกก่อน มันสูง โอ้ เหลืออีกนิดเดียวพี่น้องก็ได้แล้ว นั่นนะครับ พี่น้องอย่ามาตอด โอ้ย เอาพี่น้องได้อยู่ นี่ ได้สับด่างซ้ำนี่ไหม เออเออเออ ถึกถึกถึกพี่น้อง นี่พี่น้องได้ด่างซ้ำนี่ นี่ครับ โอ้ยน้ำหวานบอกค่อยมีครับ ผมเห็ดมันเฮีย เนี่ย นี่ นี่ครับพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับเห็นป่ะครับ นี่ครับ มันครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มขอฝากไว้สำหรับนี้นะครับ สวัสดีครับ